สวัสดีค่ะ วันนี้ตัดยอด ใบไม้นะคะ ยอดแก่ๆค่ะ เขาเริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ
นี่ยอดนี้มันอยู่สูงไงตึงต้องตัดให้ต้นมันต่ำนิด
เขาอยู่สูงค่ะ แล้วก็ต้องตัดเพื่อที่จะให้โหลดเตี้ยค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บง่ายๆเอาวิธีการเก็บ
เนี่ยเก็บ
อันนี้ยอดอ่อนๆแบบนี้ก็เอาไปปักชำแบบครอบแน่นก็ได้นะคะ
เนี่ยก็เก็บใบลัง
ยอดประมาณนี้
เนี่ยใบลังล้างวันนี้แต่ว่าเก็บมันได้ เนี่ยใบ
อันนี้คือวิธีการเก็บนะคะ
เนี่ยใบวันนี้เก็บมันได้ เนี่ย
อันนี้คือวิธีการเก็บค่ะ
ใบแก่ๆวันนี้ดิ
ยอดอ่อนๆแบบนี้เอาไปปักชำได้นะ ปักชำแบบครอบแน่น
ไอ้ถ้าว่ายอดวันนี้อ่อนแล้วเนี่ยเก็บเองไม่ได้แล้วเก็บกินไม่ได้แล้ว แต่ถ้าว่าเอาไปต้มมันดีกว่านี้
ยอดอ่อนๆแบบนี้ ทานไม่อร่อยแล้วค่ะ มันอ่อนเกิน ต้องยอดแก่ๆ ใบแก่ๆ ต้องใบแก่ๆ แล้วก็นี่
เนี่ยเลยอันนี้ เนี่ยใบแบบนี้ไม่ดีแล้วนี่ใบแบบนี้มันเริ่มสุกแล้วนั้นไม่จ่ายได้แล้ว
อันนี้ ใบเริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ดอกนะ แล้วก็นี่คือดอกกระท่อมค่ะ ดอกกระท่อม
ไอ้นี่มันเกสรรุดไม่แล้วมันเตะไม่แล้ว
เกสรข้างในที่ใช้สำหรับเพาะคือมันร่วงหมดเลยนะคะ แต่คือที่เป็นดอกคือประมาณนี้ นี่ดอกอ่อนเหรอ อันนี้ดอกอ่อนๆอยู่นี่เหรอ
นี่นอนนั้น
แล้วก็นี่คือดอกอ่อนๆนะคะ กิ่งนี้เขาสูงมากๆ แล้วก็ต้องตัดกิ่ง พืชสมุนไพรพืชเศรษฐกิจนะคะ
อันนี้มันสูงเกินถ้าว่าไม่ตัดอัน ถ้าว่าไม่ตัดลงมันเอาไม่ตึง ได้ก็เมื่อในตอนพอว่าตัดกิ่งเยอะๆอยู่นี้แต่มันจำเป็น ถ้าเราไม่ตัดทันทีแล้วมันกลายเป็นดอหมดพอเป็นดอโอ้ไม่ได้เลยทีนี้
มันเอ๊ะใช่ปะ
พอเป็นดอมันไม่มีใบ เนี่ยนี่พอถ้าพอเป็นยอดเป็นดออันนี้คือ ใบมันจะเล็กเลยเห็นไหม
คือถ้าเขาเป็นแบบประมาณนี้ถ้ามีดอกแล้วคือต้องตัดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นคือมันจะ ใบของเขามันก็เริ่มจะเล็กๆลงค่ะ
แต่ถ้าว่าผืนที่ตัดนั้นไม่ใช่ตัดเป็นกิ่งใหญ่ก็เราวันนี้นะถ้าว่าตีไอ้
ถ้าเป็นกิ่งๆ
ตีตัดออคือออเฉพาะกิ่งนี้วันนี้
ประมาณนี้ค่ะ
ถ้าว่าเป็นดอกวันนี้คือตัดออสัตว์กิ่งเดียวเพราะว่าใบนี้นี่ มันจะไม่เยอะเห็นไหมถ้าว่าพอเป็นดอกใบมันจะเล็ก
พอเขาเริ่มเป็นดอกแล้วเขาใบของเขาจะไม่มีความเจริญเติบโตค่ะ ใบของเขาก็จะเล็กๆ จะดูไม่น่ากินค่ะ อันนี้ก็ดอกอ่อนๆ มันจะเริ่มเป็นใบเล็กแล้วค่ะ
นี่เหลือที่ว่ามันนี่เรื่อง โอ้ยเละนี่ใบแก่นี่ ใบแก่ใบมัน
อันนี้ใบแก่นะคะ
ถ้าว่า
สำหรับคนที่ชอบทานคือทานใบประมาณนี้คือ อร่อยค่ะ
อันตรายใบปนั้นตั้งปีสุดยอด แต่ว่าถ้าเก็บบนต้นนี่สมมติว่านี่หนึ่งกิ่งนะ นี่ หนึ่งกิ่งบนต้นถ้าเราเก็บมันต้องวายอย่างน้อยสี่ใบนี้สี่ใบนี้ยกไว้ถ้าว่าไม่ตัดออกแบบนี้นะ
วางไว้
เนี่ย
เซบนไอเซใบบน
ถ้าว่าบนน้อยคือเนี่ยอย่างน้อยสุดให้เลือกสี่ใบแต่ว่าส่วนหมาก็จะไว้หกใบ แต่ว่าถ้าว่าเราไม่มีกินจริงๆแล้วสองใบนี้ก็ได้ ยกไว้สี่ใบยศนี่
นี่พูดถึงในกรณีใบเก่งนี่เยอะบนตอน
ก็ อยู่บนต้น เนี่ยถ้าอยู่บนต้นนี้เก็บใบล้างนี่ได้ ใบล้างนี่ได้แต่ชักข้าวมันนี้ยกไว้
ยกไว้
แต่วันนี้ไอ้
เข้าใจไหมคะภาษาใต้ พูดถึงในกรณีที่อยู่บนต้นนะคะเมื่อกี้
ไม่ต้องตัวไปทานน้ำตอนนั้นเลยนะวันนี้
ใบแก่ๆค่ะ ใบแก่ๆกำลังกินเลยค่ะประมาณนี้นะคะวันนี้ก็เอาไม้เป็นเพื่อนดู แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ